ทีนี้ไปแล่ย้อนไปแล่เรื่องของการเลือกตั้งอบตอีกสักรอบหนึ่งเผื่อย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับต้องบอกว่าเสียงของพี่น้องประชาชนหนึ่งเสียงนะครับอาจที่อาจเปลี่ยนอนาคตของชุมชนได้มากว่าที่คิดชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับตั้งแต่ตีแปดหัวเช้าจนถึงตีห้าวันเย็นนะครับที่หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อเสียงนะครับติดตามได้จากคลิปนี้เลยครับ
รู้ไหมครับว่าเสียงของคุณเพียงแค่เสียงเดียว อาจเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านเราเปลี่ยนไปได้มากที่สุด หลายคนอาจจะคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัว แต่หลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวไม่ว่าจะเป็นถนนน้ำที่ใช้สนามเด็กเล่น หรือแม้กระทั่งขยะในชุมชน ทั้งหมดนี้คือหน้าที่ของอบตครับ ดังนั้นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดครับ ผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ สามารถตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งของท่านได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote หรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ สิ่งที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่บัตรประชาชนแม้หมดอายุก็ใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นๆที่หน่วยงานราชการออกให้ เช่นพาสปอร์ต ใบขับขี่ หรือจะเปิดผ่านแอปพลิเคชันแสดงหลักฐานแบบออนไลน์ผ่าน สาม แอปพลิเคชัน คือ ไทยดี ดี แอล ที คิว อาร์ License และแอปพลิเคชันบัตรคนพิการ ก็สามารถใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้งได้แล้วครับ ชุมชนที่เราอยากเห็นไม่ได้เริ่มจากใครคนอื่น มันเริ่มจากเสียงของเราทุกคน เพราะเสียงของคุณสร้างการเปลี่ยนแปลงชุมชนของเราได้จริงๆ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ